สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
FC มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ โอ้ย
ซีมาเซอร์ไพรส์เลยนะคะ
เอานะ
กำลังนั่งพักกันนะคะ นิดนึงนะคะ
เสร็จแล้วเหรอไอ้ ร้อนโมบาย
ยังค่ะ
ยังค่ะยัง
โพเงินโพทอง
ครับ
วันนี้มาสามท่าน
นี่ ก็
ผม
เพิ่งหาเจออีกซื้อ
อืม
อ้าว
มาไว้ก็อันนี้
FC เดินทางมา
ซื้อมาไว้ฮะ
อืม
ซึ่งท่านเคยมาแล้วหลาย
เก็บดีเกิน
ใช่ เก็บดีเกิน
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะมาวันนี้มาสามท่าน
ป้าอยู่ป่ะนะ
อยู่ค่ะ
เดี๋ยวได้ไปซื้อของ
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
พออยู่ออฟฟิศนั่นแหละ
มาซื้อผลิตภัณฑ์ด้วย น่ารักมาก นะก็คงไม่หนาวแล้วเนาะ ร้อนแล้วค่ะตอนเนี้ย
ค่ะ
อืม
อืม
หนาวเช้าหนาวหนาวหนาว
แล้วกินข้าวเที่ยงกันยังเนี่ย
เออ ยังเลยค่ะ
ว่ากินส้มตำนะเนี่ย
เพิ่งกินข้าวเช้าตอน10 โมง
โอ้
<chuckles>
กินข้าวสาย
ไปค่ะกินข้าวเช้า เนี่ยตาม
ป้าบอกว่ามี FC มา
ว่าจะ มากินส้มตำปุ๊
อืม
ส้มตำ
แต่ไม่เอาตำมหาลัยนะ
เอาตามอนุบาล
ใช่
นี่ตามอนุบาลปภาษา
ภาษาตามภาษา
เหรอ
นั่น
อ๋อป้าดูในกล้องวงจรปิด
อืม
เห็นรถ
อืม
FC มา
อ๋อป้าเลยรู้ว่าเจฟซีมา
ใช่
ทักมาเหรอ
ใช่ค่ะ
ทางมาในกลุ่ม
เข้ามาในกลุ่ม
ทักมาว่าไง
เราพูดเราบอกว่ากำลังต้อนรับอยู่อย่างนี้
บอกว่า FC มา
แกอยู่นี้หรือเปล่าป้าแตนน่ะ
อยู่ไหน
แกอยู่นี่อยู่น่าจะบนองค์ปู่หรือเปล่า
อยู่ตรงองค์ปู่หรือเปล่า
เพราะว่า
เหรอ
แกให้เราไปไอ้นี่
จะตัดไม้ไผ่บ่
<laughs> อืม แกวัดอันนี้ให้จะไปประดับโมบาย
ยังไม่เจอกับโมบาย
ก็ประดับไปเติมเข้าไปเรื่อยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
เติมกันเข้าไปเรื่อย
วันนี้มากี่ท่านครับเนี่ย
สาม
อ๋อแสดงว่ามี FC อยู่ตรงโน้นด้วย
ๆ
ใช่
ตั้งไงเดินอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง
จริงเหรอ
จริง
เอาย่าไปดับหน้า
ก็ไม่เห็นรถนะ
นั่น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 กำลังเดินขึ้นลานหลวงปู่แล้ว
เห็นเดินอยู่สองสามคนเลย
ได้ยินเสียงสงสัยจอดรถตรงนู้น
อืม อ่าใช่ใช่
เมื่อกี้มาทางผิด
อืม
ลืม มัวแต่คุยกัน
อืม
สงสัยเลยแยกไอ้นั่นน่ะ เลยแยกไอ้อะไรนะหนองแวงเหรอ เลยไปคำตะกร้าเลี้ยวทางคำตะกร้าเนาะอ้อมมาอีก
โอ
ก็
้
มาทางผิดเนี่ยเราไม่เคยมาทางนี้อะ มันเป็นป่าทั้งสองข้างทางเลย
<laughs> ค่ะ
อ่า
โอ้แล้วก็นั่น
เดี๋ยวมันจะแยกตรงบ้านหนองแวงพอดีสามแยกหนองแวงพอดี
อืม
แล้วทีนี้พอไอ้นั่น แล้วสามแยกนั้นมันเป็นร้านค้าใหญ่นะคือเรียกสามแยกอะไรตรงนั้นอะ ถ้าเลย แยกกุลคำมานะเลยแยกกุลคำไปนะ
แยกกุดระคำไป
แยกคำตะกร้าเหรอ
ตะกร้า
เพราะมันเข้ามาแล้วเป็นป่าไปเลยเขาบอกอีก30 กิโลถึงบ้านม่วงอะไรเนี่ย ก็เลยมาตามบ้านม่วงบ้านม่วงจนมา
อืม
ไปไกลเลย
ถึง
ลืมแคปหน้าจอด้วย
บ้าน อะไรบ่อแก้วบ่อแก้วอ่ะ
อ๋อ
เขา เปิด GPS เขาก็บอกว่าเลี้ยวซ้าย
พาเลี้ยวซ้ายแล้วก็ผ่านวัดพระนุมา
เลี้ยวซ้าย ใช่มาถึงวัดพระนุแล้วเฮ้ยนี่วัดพระนุเนี่ย บ้านสวนฤาษีแล้วเนี่ย พอมาถึงเนี่ยบอกเลี้ยวซ้ายอ๋อคราวนี้ถึงแล้วไม่หลงแล้ว <laughs> แต่ไม่เคยไปนะแต่ดูในคลิปใช่ไหม
เขาบอกว่าประสบการณ์จะสอนเรา
ดู
จะได้
ให้เราหลงก่อนจะได้รู้ทาง
ในคลิปว่า วัดพระนุ
รู้ทางเพิ่ม
รู้ทางเพิ่ม
ผ่านมาวัดพระนุแล้วออกมาโผล่ออกมาเลี้ยวซ้าย
ไปหาป้า
อีกทีตรงบ้านสรศรีใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็เออจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกแป๊บนึง
ไปหาป้า
จะไป
มา
แกจะไปซื้อของด้วย
ซื้อของ
น้อยน้ำเออบ้านน้ำเที่ยงอ๋อบอกจะถึงแล้วอีกกิโลกว่า พอมาถึงนี่เห็นบ่อ บ่อดอกบัว
อ๋อ
สระบัว
เออบึงบัวบึงบัว
เออ
อืม
โอ้ย งงเลยเข้าทางโน้นโอ้โหอ้อมมาเลย บ้านม่วงบ้านม่วงก็เลยเออไม่เป็นไรไปบ้านม่วงแล้วค่อย ออกไปก็ได้
นี่ตัวยาก็ไม่รับโทรศัพท์
ไป
แมนใช่
ลงมาเนี่ยเอาลงมาให้ได้โทรศัพท์เนี่ยยังวะ
เราไปทำบ้านให้เสร็จก่อนมันจะได้หมดห่วง
อ้าว อ่ะ
แม่ FC ไปหาย่า
หมอ
ไป
ไปหาป้าแตน
ถ้าคอยถ้า
นะ
ไปหาป้าก็แล้ว
ไป
นะ
ก็เดี๋ยวลูก
พา FC ไปหาป้าก่อนก็ได้
อ้าวย่าพาไปย่าพาไป เพราะว่าเพิ่นจะไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์
เองแล้วนี่นะ
อืม
เที่ยงกว่าแล้วมันสิบ่ายแล้ว
ป้าเราไม่หูจัก
อ่ะ
ทำบ้านพ่ออ้วนเสร็จก็กินข้าว
มาจริงๆมาตัว
แล้วจะกินก๋วยเตี๋ยวไอ้ที่พากันไปกินกันเนี่ย
มาแล้วก็มา
จ้ะ
ตามมาหุ้งกินน้ำเดียวอยู่นี่ละพาป้าเอามากินน้ำเดียวแต่
แต่ที่
มาย่ามานี่
ถ่ายถ่ายอันนี้ส่งรูปให้เขาด้วย
เออ
นะ
ตรงป้ายดูตรงป้าย
ต่อด้วยวันดีๆวันบวงสรวง มีผู้ใหญ่ใจดีผ่านย่าชิฝากให้พี่แอน ทำน้ำแข็งใส2,000 บาทก็ประมาณ500ถ้วย
ค่ะก็นี่แหละคุณพี่นี่แหละนี่นะ
25 คูณ25คูณคุณจีอา
JR บอก
คุณ จำรง
อืม
ขอบคุณนะคะ
สอง
นางสาวจำรง2,000 บาท
จ้า 2,000 บาท
นะ ขอบคุณมากค่ะโอ้ใครสวยเนาะ
มา
เออ
ก็ส่งมาให้ดูนะ
โมทนาบุญด้วยนะคะ FC นะคะค่ะ
ค่ะ แล้วก็เพื่อนสั่งน้ำปลาร้าด้วยจะไปให้ป้าส่งน้ำปลาร้าให้เพื่อน
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ไปซื้อบ่เอากระลังอันนี้ไปด้วยพ่อใหญ่
เป็นหยังสองคนเพิ่นนี่
หากล้องเหรอ
<laughs> นะวันนี้มี FC เดินมาสองทีมงานนะวันนี้ โอ้ภาษาดอกปอเทืองสวยมาก
ได้มันได้แดดเนาะ
โอ้ดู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  ปาดพี่น้องดู โอ้โหดูลม โอ้ยสวยมากสวยมาก ไม่รู้ใครรถน่ะงานนี้
ค่อยเนี่ยรถ มาที่บ้านรถทุกเช้าทุก
<laughs> พูดแบบไม่อายเลยนะรถทุกเช้าทุกเย็นแหมไม่โอ้โห นะได้ข่าวว่า เจ้าของบ้านสวนทางนู้นจะมาแล้วนะคะพรุ่งนี้นะคะ นะวันนี้เสือกับปุ๊ต้องเคลียร์พื้นที่ด่วนด่วน
มาก ด่วน
ด่วนจริงๆ
ที่สุดเลย
นะเพราะว่า หญ้าเราก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะจ้ะ นะเพราะว่าพรุ่งนี้เจ้าของบ้านป้าอ้วนจะมาแล้วนะคะ ก็ดีใจมากเลยนะอ่ะป้าอ้วน <laughs> โอนที่หรือเปล่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ FC ก็รอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นนะคะ ว่าป้าอ้วนจะมาถึงก็พาเราไปเลยไหม รอลุ้นนะคะทุกคนจ้ะ ก็ดีใจดีใจนะคะ ดีใจ วันนี้ FC มาสองทีมFC มาสองทีม เมื่อกี้พวกเราก็พากันขนย้ายของนะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำก็มาแล้วนะ น้ำก็มาก่อนนะจ้ะค่อยๆทยอยมาไม่ได้มาทีเดียวนะคะ ค่อยๆมา เออ ฮะ อันนั้นรถเพิ่น วันนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่าไม้ไผ่ ไม้ยังไม่พอนะ ไม้ยังไม่พอนะ ต้องไปหาไม้มาเพิ่มอีกนะคะ FC ตอนนี้ย่าก็กำลังติดต่อ นะย่าก็กำลังติดต่ออิริตยาอยู่นะคะ เรื่องไม้ไผ่เพิ่มนะคะจ้ะเพราะว่าเราจะมาแขวนโมบายด้วยนะคะ เราจะมาแขวนโมบายด้วย โอ้ดอกสวยงามมากเลย นะคะ อยากให้อยู่ถึงงานองค์พ่อปู่เลยนะคะ เนี่ย
ให้แอนก็ได้ให้แอนบอก
นะ อะไรดอกคอสมอส จะอยู่ถึงงานองค์พ่อปู่ไหม มันจะเหี่ยวร่วงโรยราหรือเปล่า ก็รอลุ้นกัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดอกเฟื่องฟ้ากำลังขึ้นนะคะ สวยงามนี่นะคะ เออ อ่ะนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมาก สวัสดีค่ะ